สวัสดีจ้า มากินข้าวกับแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกนำกันจ้า แกงหน่อไม้ส้มแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ กระซุบบักเขียน้อยหนึ่งนี่ เห็นไหมจ้า เป็นซุปบักเขียว่าจ้า พี่ให้น้องเบิ่งมัน น้อยเดียวเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวข้าวกำ <laughs> ข้าวเหนียวข้าวกำจ้า มาแซ่บๆนำกัน ข้าวเหนียวห่อนๆแกงกับห่อนๆ มาได้จ้ะเด้อ ผักก็คือเก่าแล้วนี่เอามาซื่อๆดอก <laughs> จะสิกินบ่กินดอกผักคืออยากอันแกงอันนี้ไหมจ้ะแกงปลา แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ยนัว โดนเราบ่ได้กินแซ่บจ้ะ อืมแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะจ้าเด้อ อืม หน่อไม้ส้มยี่ห้อนี่ แซ่บพอดี บ่คืออัน อันนี้อันใหม่ลองซื้อมาเบิ่ง บ่ได้ตัดตอนน้อยเด้อจ้ะตอนใหญ่ๆยังห่อนอยู่ ตอนปลาดุก ตอนปลาดุก ปลาดุกตัวหนึ่ง แซ่บอัน ซุปมะเขือก็แซ่บ ซุปมะเขือแต่เมื่อวานน่ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุก ข้าวเหนียวดำ อืม บ่อยากสับตอนหน่อย ตอนใหญ่ๆเอา อืม ปลาดุกมันมัน อืม ตอนน้ำมันส้ม ยี่ห้อนี่ส้มดีว่ะ ส่วนพ่อใหญ่ไปซื้ออีกก่อน อยู่ร้านแขก เอาไว้มาแกงใส่ไก่เหนียว คือสิแซ่บ ปลาดุกตัวน้อยๆมันมัน ว่านกินอาหารฝรั่งมา แล้วไปกินข้าว ปาก ไปให้แมว แมวเขาจะบ่กินปลาอีกละ มาปลา มาปลาดุกมันไม่ได้ดูคืออัน ปลาคอเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้เนาะจ้ะเนาะคลิปมันยาวอย่างพี่น้องเบียร์ สิกินต่ออยู่จ้ะ แซ่บๆนะ พอกันคลิปหน้าจ้ะบาย